บ่ายของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำรวจสภ.สะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับแพทย์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน เข้าตรวจสอบและชันสูตรพลิกศพหญิงสาวคนหนึ่ง หลังพบถูกนำไปทิ้งไว้บริเวณจุดทิ้งขยะ ริมถนนเชียงใหม่สะเมิง บ้านดงช้างแก้ว ตำบลสะเมิงใต้ อำเภอสะเมิง และมีผู้ไปพบศพ ตรวจสอบจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ ห้า เมตร ซึ่งเป็นจุดทิ้งขยะ มีถุงดำวางไว้จำนวนมาก เจ้าหน้าที่พบศพหญิงสาวรูปร่างอวบ ดูคล้ายกำลังตั้งครรภ์ สภาพศพถูกห่อด้วยป้ายไวนิลยาวประมาณ สาม เมตร ตั้งแต่บริเวณศีรษะ เหลือแค่ปลายเท้าที่โผล่ออกมา โดยมีเชือกไนล่อนมัดไว้อย่างแน่นหนา ตรวจสอบศพเบื้องต้นคาดว่าผู้เสียชีวิตอายุประมาณ สี่สิบ ปี สวมเสื้อสีขาว กางเกงผ้าสีดำ สภาพศพบริเวณใบหน้าถูกทุบด้วยของแข็งจนเละ ส่วนตามลำตัวก็มีร่องรอยเหมือนถูกทุบตีด้วยของแข็ง ค้นในตัวไม่พบหลักฐานใดๆ คาดว่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมง เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้เรียกผู้นำชุมชนในพื้นที่อำเภอสะเมิง มาดูศพหญิงสาวปริศนาเพื่อหาเบาะแสว่าเป็นใคร แต่ก็ไม่มีใครรู้จัก เจ้าหน้าที่จึงคาดว่าผู้ตายน่าจะเป็นคนต่างถิ่นที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต และนำศพมาทิ้งเพื่ออำพรางคดี จึงมอบศพให้หน่วยกู้ภัยนำส่งแผนกนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เพื่อผ่าชันสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้ง ขณะเดียวกันได้ส่งชุดสืบสวนสภ.สะเมิง ลงพื้นที่เพื่อหาเบาะแสและตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางถนนสายสะเมิง รวมทั้งตรวจสอบข้อมูลคนหายที่ญาติแจ้งไว้ เพื่อสืบสวนว่าหญิงสาวปริศนาที่ถูกฆ่าโหด และนำศพมาทิ้งอำพรางในครั้งนี้คือใคร เวลา สิบเก้านาฬิกา พันตำรวจโทไกรศรีจุลภักดิ์รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่และได้ประสานกับผู้เกี่ยวข้อง รวมทั้งญาติของผู้สูญหายให้มาดูศพ และตรวจสอบสืบสวนหาชื่อผู้ตาย จนในที่สุดญาติของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าเป็นศพของนางสาววิลาวัลย์บุญเรือง อายุ ห้าสิบ ปี เป็นอสมสันทราย โดยพบว่าเคยมีการแจ้งความกับเรื่องทะเลาะวิวาทกับหญิงและผู้ชายอีกคนหนึ่งด้วย และมีการแจ้งความร้องทุกข์กันไว้แล้วที่สภ.สันทรายเชียงใหม่ เป็นปัญหามาจากเรื่องชู้สาว นางสาววิลาวัลย์นั้นมีฐานะค่อนข้างดี เบื้องต้นทางตำรวจสันนิษฐานว่าคนที่อุ้มฆ่านางสาววิลาวัลย์นั้นน่าจะเป็นคนรู้จักกับผู้ตาย ซึ่งขณะนี้ทางตำรวจกำลังติดตามไล่ล่าตัว ทางตำรวจตั้งประเด็นมุ่งเป้าปมชู้สาว โดยคาดว่าทางตำรวจจะสามารถจับกุมตัวคนร้าย และผู้มีส่วนร่วมในการอุ้มฆ่าครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน สิบเก้า กรกฎาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อนบ้านและเพื่อนอสมของนางสาววิลาวันต่างแวะเวียนมาถามข่าวนางสาววิลาวันและให้กำลังใจนางจันสมอินทผลอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีมารดาของนางสาววิลาวันที่บ้านพักในหมู่บ้านสันทรายหมู่สามตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่และสอบถามความคืบหน้าของคดีขณะที่นางจันสมยังโศกเศร้าและทำใจไม่ได้กับการจากไปอย่างกระทันหันของลูกสาวที่เป็นเสาหลักของครอบครัวโดยเล่าเหตุการณ์ย้อนหลังก่อนที่นางสาววิลาวันจะหายตัวไปว่าเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมนางสาววิลาวันได้ขี่รถจักรยานยนต์สกูปปี้ไอสีขาวเทาออกจากบ้านไปหลังจากนั้นทางบ้านก็ไม่สามารถติดต่อได้โทรศัพท์ติดต่อไปก็ไม่มีคนรับสายและไม่โทรกลับทั้งที่ปกติหากเสร็จธุระจะต้องติดต่อกลับมาทางบ้านทุกครั้งจนลูกชายของนางสาววิลาวันรอไม่ไหวเดินทางไปแจ้งความคนหายที่สภ.สันทรายเมื่อช่วงเช้าของวันที่สิบแปดกรกฎาคมจนช่วงบ่ายตำรวจจึงโทรศัพท์มาแจ้งว่าพบศพแล้วนางจันสมบอกด้วยว่ารู้สึกสลดใจอย่างมากที่คนร้ายกระทำกับลูกสาวอย่างโหดเหี้ยมทุบจนหน้าเละและยังถูกชิงทรัพย์สินที่ติดตัวไปทั้งสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทรถจักรยานยนต์และเงินสดซึ่งยังไม่ทราบจำนวนแต่คาดว่าจะมากเพราะลูกสาวเป็นเท้าแชร์ด้วยจึงขอวิงวอนให้ตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วยืนยันว่าลูกสาวไม่เคยมีเรื่องกับใครที่ผ่านมาลูกสาวเป็นเจ้าหน้าที่อสมเป็นจิตอาสาทำงานช่วยเหลือสังคมและชาวบ้านมาโดยตลอดเมื่อขาดลูกสาวซึ่งเป็นเสาหลักของบ้านก็ไม่รู้ว่าครอบครัวจะเป็นอย่างไรต่อไป โดยนอกจากลูกสาวจะเป็นอสมก็ยังเปิดร้านซักอบรีดและรับเย็บผ้าด้วยแต่หลังจากนี้เมื่อไม่มีลูกสาวแล้วก็คงต้องเลิกทำนางจันสมบอกด้วยว่าตามข่าวที่ระบุว่าลูกสาวท้องเพราะสภาพศพท้องโตนั้นยืนยันว่าลูกสาวไม่ได้ท้องแต่อย่างใดแต่สาเหตุที่ท้องโตเพราะเคยได้รับการผ่าตัดหลังประสบอุบัติเหตุถูกรถชนจากการสืบสวนของตำรวจตั้งประเด็นเรื่องชู้สาวและฆ่าชิงทรัพย์เนื่องจากนางสาววิลาวันมีชายหนุ่มมาติดพันหลายคนรวมทั้งทหารนอกราชการที่มีภรรยาอยู่แล้วโดยที่ผ่านมานางสาววิลาวันเคยมีปัญหาขึ้นโรงพักเพราะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับภรรยาของชายที่มาติดพันด้วย ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคห้าตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่และชุดสืบสวนสภ.แม่ริมได้นำหมายศาลจังหวัดเชียงใหม่บุกเข้าจับกลุ่มร้อยตรีทองพูนสุวรรณกันทาอายุ หกสิบเจ็ด ปีอดีตทหารช่างซึ่งลาออกจากราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ภายในบ้านพักตำบลแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่หลังตกเป็นผู้ต้องสงสัยก่อเหตุฆ่านางสาววิลาวันอายุ ห้าสิบ ปีเจ้าหน้าที่อสม ตำบลสันขยอม อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนนำศพไปทิ้งเพื่ออำพรางคดีที่จุดทิ้งขยะ ริมถนนเชียงใหม่สะเมิง และมีคนพบเห็นศพเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม เบื้องต้นร้อยตรีทองพูนให้การรับสารภาพว่าได้แอบคบหากับนางสาววิลาวันมานานกว่า สิบ ปี ในลักษณะชู้สาว แต่ระยะหลังๆตนได้ตีตัวออกห่าง เพราะรับปากกับครอบครัวของตัวเองไว้แล้วว่าจะเลิกยุ่งกับนางสาววิลาวัน แต่ทางฝ่ายหญิงไม่ยินยอม พยายามตามรังควานและข่มขู่ว่าจะฆ่าตนมาหลายครั้ง กระทั่งเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบหก กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันเกิดเหตุ นางสาววิลาวันได้เดินทางมาหาที่บ้านพัก เพื่อมาพูดคุยและขอกลับมาคบหาอยู่กันเป็นครอบครัวอีก แต่ตนเองสงสารภรรยากับลูกๆ เพราะรับปากไว้แล้วว่าจะเลิกยุ่งเกี่ยวกัน ซึ่งครอบครัวก็มาสร้างบ้านพักไว้ที่นี่ เพื่อให้ตนมาอาศัยหลบนางสาววิลาวัน แต่ในที่สุดนางสาววิลาวันก็ทราบและตามมาเจอจนได้ ทันใดนั้นตนกับนางสาววิลาวันก็ทะเลาะมีปากเสียงกัน ฝ่ายหญิงจึงได้นำมีดทำครัวจากห้องครัวออกมาวางขู่ทำให้ตนรู้สึกโมโห จึงได้ใช้กำลังชกใส่นางสาววิลาวันไปหลายหมัด ก่อนที่จะนำขวดสุราตีฟาดใส่ศีรษะของนางสาววิลาวัน อีกฝ่ายได้ล้มลงไปกองกับพื้นและหมดสติไป ตนจึงได้นำเชือกไนล่อนมารัดคอซ้ำ กระทั่งนางสาววิลาวันเสียชีวิต พอหลังจากที่นางสาววิลาวันเสียชีวิต ตนจึงคิดจะนำศพไปทิ้งอำพราง โดยได้นำเอาป้ายไวนิลมาห่อศพ ก่อนจะใช้เชือกไนล่อนที่รัดคอมามัดไว้ แล้วนำบันไดมาพาดกับกระโปรงท้ายรถ เพื่อนำศพใส่ไว้ด้านหลัง จากนั้นรอเวลาช่วงดึก จึงขับรถออกจากบ้านพักไปตามถนนสายแม่ริมสะเมิง เพื่อหาที่ทิ้งศพ กระทั่งสังเกตเห็นบริเวณดังกล่าวเป็นที่ทิ้งขยะ จึงได้จอดรถและนำศพลงทิ้งไว้ ต่อมาได้ขับรถกลับที่พัก ระหว่างทางได้แวะร้านสะดวกซื้อ เพื่อซื้อน้ำและขนม และกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอรุ่งเช้าวันต่อมาก็ตื่นนอนมาทำความสะอาด ล้างคราบเลือด เพื่อทำลายหลักฐาน นำขวดสุราโยนทิ้งป่าละเมาะข้างๆบ้าน ก่อนจะนำรถจักรยานยนต์สกูปปี้ไอสีเทาขาวของผู้เสียชีวิต ขี่ไปจอดทิ้งไว้ที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ โดยเสียบกุญแจรถคาเอาไว้ เพื่อหวังให้คนขโมยไป ส่วนสร้อยคอทองคำของนางสาววิลาวันที่ถอดออกมานั้น หลังนางสาววิลาวันเสียชีวิต ก็นำไปจำนำไว้ที่ร้านทองแห่งหนึ่ง ในตัวเมืองเชียงใหม่ หลังสอบปากคำ เจ้าหน้าที่ได้นำร้อยตรีทองพูนไปชี้จุดที่ลงมือฆ่านางสาววิลาวันภายในบ้านพัก รวมทั้งป่าละเมาะข้างบ้านที่ร้อยตรีทองพูนอ้างว่าโยนขวดสุราที่ใช้เป็นอาวุธทิ้งไป เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และลักลอบฝัง ซ่อนเร้น เคลื่อนย้าย หรือทำลายศพ เพื่อปิดบังการตาย หรือเหตุแห่งการตาย จากนั้นจึงนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง